ไป เป็นหยังอีหล่ะ
เป็นหยังอีก อ้ายก็แฮงเมียแฮงล่า
โอ้ย ม่วงหวาน
ๆ ม่วงอีหยังอีก
ม่วงหวานๆ ม่วงหวาน
ๆ พุ้น กองเอเล่อยู่พุ้น
อีหยัง
บักม่วงบ่อึดบ่อยาก กองเอเล่อยู่
เอ้า มาขาย มันก็คนละพันธุ์ อันนี้ก็ซุ่มหวานตลอด ม่วงเก่าโบราณเฮาตะกี้ ไง ให้ว่าอ้อมมาพุ้น บ่มีผู้ซื้อนำกูจักคน
สิซื้อได้เฮียนผู้ใดก็มีต้นบักม่วง บักม่วงบ่อึดบ่อยาก
จังว่าล่ะ โอ้ย มันก็คนละสายพันธุ์เนาะ อันนี้ก็พันธุ์หวานเด้นี่ พันธุ์บักม่วงแก้ว บักม่วงโบราณเฮาตะกี้แหมนี่แหม
นี่ก็แฮงหวานคัก สีเขียวเสวยพุ้น เมืองในพุ้น หนึ่งต้นสองต้น ได้กินบ่หวาดบ่ไหว กองเอเล่อยู่พุ้น
เออ เขียวบ่ไหวก็ซื้อกูโลดไปหยังนี่ นี่สดๆ ร้อน
ๆ มีอะไร
ผมเคยซื้อบักลำไยบ่
เป็นหยัง
บักลำไยมันก็ยังมีใบมานำ บักม่วงก็ต้องมีล่ะ กูย่านบ่ว่า ย่านคนว่าบ่สด ต่อยปั๊บ เอาลงมาบ่มก็แม่น เอามาโลดดินี่
เอา
ซื้อซอยแหน่
อู้ ซื้อไปหยังล่ะ บ่อึดบ่อยากพุ้น กองเต็มอยู่
สิได้ขายติสนะ
ไม่ได้ขายก็เอาเมียไปเกี่ยวหมูพุ้น ถ้านี่ก็สิได้ไปเกี่ยวหมูอยู่
โอ้ เป็นบาปกูได้ถอย อันมันก็เขียวเสวย มันบ่แซ่บดิน่ะ หวานซื่อๆ บ่ อันนี้หวานอมเปรี้ยวไหมนี่ไหม
เขาก็อยากอะ มันส้มแล้วก็อยาก
โอ้ย ยังละไว้
บักม่วงหล่น บักม่วงหล่น นั่นก็บอกแล้ว
ลูกหลานมาขายดอก บ่ได้มาคดมาโกงผู้ใดดอก กูเอ้ย
บักม่วงเห็นบ่ มันหลายก็จะว่ามันหล่นถิ่มนั่น
หลายจนหล่นถิ่ม มึงคือบ่เอิ้นกูไปต่อยไปขายสนาม คือขี้ร้ายแต่ปล่อยมันหล่นถิ่มเฮ็ดหยัง
เอา บ่อึดบ่อยากเนาะ ไอ้ว่าบ่อึดบ่อยาก
เอาบ่นี่
บ่
สิไปขายไผล่ะ ผู้ใดก็มีแต่ต้นบักม่วง มันเป็นหยังคือว่าพากันปลูกบักทุเรียนบักลำไยเป็นซั่น มันเป็นหยังจะมาปลูกบักม่วงพร้อมกันจังซี่ ให้ว่ากลายไปทางไหนก็มีแต่ต้นบักม่วง ไม่มีผู้ซื้อนำกูจักคน ต้นบักม่วงเต็มหน้าบ้านอยู่ ใช่ไหม
บ่
คันให้กินซื่อมึงกินบ่นี่
กิน
แน่ คันกินซื่อก็สิกินของกูอยู่
เอาของฟรีเนาะ กินแล้วเนาะ
เอาสิ แต่มึงถ้วยถือกูให้เลยนี่ มึงว่ากูสิขายเท่าไหร่เหนียว
คันถ้วยถือเจ้าสิให้เลยแม่นบ่
มึงว่ากูสิขายถุงละเท่าไหร่นี่
ให้หมดเลยแม่นบ่
แล้วก็ให้หมดเลย มึงถ้วยถือกูให้หมดเลย บ่เอาเมีย
ถุงละ 20 บาท
นี่ นี่แหม นี่แหม มึงว่ากู
ถุงละ 20 บาท
มึงว่ากูสิขายถุงละ 20
เออ
คันมึงถ้วยถือกูให้มึงเลย
เออ
คันมึงถ้วยบ่ถือมึงซื้อกูดิ
เออ
เอาบ่
เอา
คันมึงถ้วยบ่ถือมึงซื้อกูดิ
เออ
กูให้มึงตอบอีกเทื่อนึง มึงว่ากูจะขายถุงละเท่าไหร่
20 บาท
เสียใจ
<laughs> เสียใจอีหยัง
กูสิขายถุงละ 10
เอา เจ้าก็สิมาขายถุงละ 10 มื้อวานเจ้าขายถุงละ 20
ซื้อกูเลย
เอา
กูขายถุงละ 10
เจ้าก็สิโกงข่อยแท้
มึงเห็นกูอยู่ไสว่ากูขายถุงละ 20
ข่อยเห็นเจ้ามื้อวานนี่ย่างอ้อมบ้านเจ้าขาย 20 บาท
20 ก็สิเป็นหยัง มื้อนี้กูขาย 10 แหม
เอ้า เจ้าก็สิโกงข่อยแท้อ้าย
เอา กูใจดีแหม คันยามใดกูสูนกูขาย 20 คันมื้อนี้กูใจดีกูขาย 10 30
โอ้ย
กูใจดี
ว่าใจดีอีหยัง
เอา มึงซื้อกูเด้ มึงต้องซื้อกูเด้ มึงถ้วยบ่ถืก
เอา
กูใจดี กูขาย 10 กูว่าขาย 20
อีกแล้ว บักม่วงแฮงหลาย ก็สิเอาไปไว้ไส
คั้นส้ม
โอ้ย คั้นส้มบักม่วง
เอาก็คั้นส้มตัวมันหลายเนาะ เอาโลด มันบ่มีไผขายดอก อ้อย 10 บาทนั่นน่ะ ก็มีแต่กูกับมึงนี่ล่ะขายนำกันสองคนอยู่นี่หมดปีหมดชาติ
ขายอ้อมบาท 20 บาท 20 บาทอยู่นะ
มื้อวานกูสูน มื้อนี้กูใจดี กูให้ 10 ไปคั้นส้ม
คั้นส้มบักม่วง
ซื้อตา